กลับมาสู่ช่วงที่ 2 กับช่วงของ TDRI นะคะ คุณผู้ฟังวันนี้เราคุยกันกับคุณชาครเลิศนิทัศน์นักวิจัยด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงนะคะ วันนี้ไปดูเรื่องของความนิยมของคนไทยในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วก็แนวโน้มรวมถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ทาง TDRI มีแนวทางหรือว่ามีหลักการในการปรับให้สลากเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการออมได้อย่างไรบ้าง เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยนะคะคุยกันวันนี้ค่ะ กับคุณชาครค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับความนิยมของคนไทยในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่มีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่ามีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นนะครับ คือเท่าที่เราเคยดูข้อมูลนะครับ เคยศึกษาข้อมูลอ้างอิงจากข้อมูลศูนย์การศึกษาปัญหาการพนันของจุฬาเนี่ยนะครับ เขาได้ศึกษาสถานการณ์การพนันในสังคมไทยครับ ช่วงปี 2564 ครับ โดยเฉพาะเรื่องสลากกินแบ่งครับ เป็นการพนันชนิดหนึ่งใช่ไหมครับ และที่ถูกพูดถึงนะครับ แล้วเขาก็พยายามโชว์ข้อมูลขึ้นมาให้ดูครับว่าคนไทยเนี่ยมีทัศนคติอย่างไรใช่ไหมครับ แล้วก็จำนวนนักพนันหรือจำนวนผู้ซื้อตัวสลากกินแบ่งนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งผลเนี่ยครับค่อนข้างน่าสนใจเลยครับ คือในแง่ของทัศนคติของคนไทยนะครับ เขาก็จะมองว่าการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการพนันมากกว่า 52% คือมากกว่าครึ่งเนี่ยคนไทยไม่ได้มองว่าการซื้อลอตเตอรี่นะครับเป็นการพนันรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็สอดคล้องกับจำนวนของคนที่เคยซื้อลอตเตอรี่ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ที่ทางจุฬาได้เคยทำข้อมูลไว้นะครับ ซึ่งมากขึ้นถึงประมาณ 8% เลยแหละครับ ซึ่งอันนี้เป็นทิศทางหนึ่งที่ชี้ได้เห็นว่า คนไทยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะซื้อตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่มมากขึ้นครับ
อืมค่ะทีนี้แนวโน้มที่คนไทยเนี่ยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่มขึ้นนี่มันจะสัมพันธ์หรือว่ามีผลกระทบทางเศรษฐกิจยังไงบ้างคะ
ครับผมจริงๆแล้วเนี่ยครับ จำนวนของผู้ซื้อสลากที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยครับ ในแง่หนึ่งแล้วครับก็คือรายได้ของรัฐที่เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับตามจำนวนการซื้อที่เพิ่มมากขึ้นเพราะว่ารัฐเนี่ยจะในอีกฝั่งหนึ่งก็คือรัฐก็จะสามารถเก็บค่าตัวค่าลอตเตอรี่หรือว่าส่วนต่างตรงนี้ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่าในทางกลับกันครับการเก็บที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยแปลว่าประชาชนที่ซื้อเนี่ย อาจจะมีเงินที่น้อยลงในกระเป๋าใช่ไหมเพราะว่าต้องเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ซึ่งตรงนี้เลยอาจจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งครับที่ทำให้ ในระยะยาวแล้วเนี่ยการออมของคนหรือการใช้จ่ายของคนเนี่ยมีจำนวนเงินที่ลดลงครับ
อืม
โดยข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจอะครับก็คือว่าเมื่อเราเอาข้อมูลการสำรวจสภาวะเศรษฐกิจและสังคมไทยใช่ไหมครับซึ่งคือข้อมูล SES เนี่ยครับมาดูเราก็จะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยครัวเรือนนะครับครัวเรือนที่ซื้อ สลากกินแบ่งเยอะเนี่ยส่วนมากเป็นครัวเรือนที่มีฐานะทางเศรษฐกิจที่ไม่ดีครับเมื่อเราเปรียบเทียบกับครัวเรือนที่มีฐานะทางเศรษฐกิจดีหรือพูดง่ายๆเนี่ยก็คือว่าคนจนเนี่ยครับมีสัดส่วนการซื้อสลากกินแบ่งมีสัดส่วนค่าใช้จ่ายการซื้อสลากกินแบ่งครับที่มากกว่าคนรวยครับผมอันเนี้ยเลยอาจจะเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่สำคัญครับที่อาจจะบอกได้ว่า ลอตเตอรี่ที่ขายมากขึ้นคนที่ซื้อลอตเตอรี่มากขึ้นเนี่ยครับส่วนมากเป็นคนที่มีรายได้น้อยนะครับผม
ค่ะพอจะมีตัวเลขไหมคะว่าอย่างคนที่มีรายได้น้อยที่บอกว่าซื้อสลากกินแบ่งกันเนี่ยค่ะแต่ละงวดนี่ค่าใช้จ่ายในการซื้อสลากเฉลี่ยนี่เขาซื้อกันประมาณเท่าไหร่อะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยครับในแต่ละงวดผมตัวเลขอาจจะไม่แม่นนะครับแต่อยู่ในช่วงประมาณหลักร้อยอะนะครับเพราะว่าตัวสลากกินแบ่งอย่างน้อยๆต่อใบเนี่ยในราคาหน้าตั๋วเนี่ยครับอยู่ที่80แล้วใช่ไหมครับแต่ว่า ราคาที่ขายจริงที่เราได้ดูกันหรือว่าเราเห็นกันในข้างทางเนี่ยมันก็อาจจะถึง100กว่าบาทแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เลยเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างชี้ได้ว่า ต่องวดเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ100กว่าถึง200ด้วยซ้ำอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็คือถ้าซื้อหนึ่งใบก็ประมาณ100และ80ถึง100ถ้าสองใบก็
ใช่ครับผม
จะประมาณ160 ถึง200
เป็น 200
นั้นนะคะแล้ว
ใช่ครับ
เดือนหนึ่งมีสองงวดก็อาจจะคูณสองเข้าไปอีกดังนั้นตรงนี้ก็คือค่าใช้จ่ายในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยเฉพาะของกลุ่มที่มีรายได้น้อยนี่ก็จะมีการซื้อมากกว่ากลุ่มอื่นๆด้วยนะคะทีนี้เจนเนี่ยพอเราเห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ยค่ะก็เลยมีการพูดถึงเรื่องของการนำสลากเนี่ยมาเป็นตัวช่วยในการออมของคนไทย
ใช่ครับผม
ตรงนี้อยากให้ขยายแนวคิดนี้หน่อยค่ะ
ครับก็คือว่าจริงๆแล้วแนวคิดเนี่ยครับอาจจะต้องบอกว่าเริ่มจากที่ ในทีมวิจัยเนี่ยครับก็ได้มีการพูดคุยกันครับว่าวิธีการในการส่งเสริมคนให้ออมเพิ่มมากขึ้นในระยะยาวเนี่ยครับสามารถทำยังไงได้บ้างโดยให้มันสอดคล้องกับ พฤติกรรมของคนจริงๆใช่ไหมครับคือ ถ้าเราไม่พิจารณาที่พฤติกรรมของคนเนี่ยมันจะเหมือนบางครั้งเราทำนโยบายไปแล้วอาจจะไม่ได้ตอบสนองหรือว่าไม่ได้สอดคล้องกับสิ่งที่เป็นอยู่ในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับ หนึ่งสิ่งที่เรายกขึ้นมาก็คือเรื่องของสลากกินแบ่งครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกงวดที่กองสลากมีการขายใช่ไหมมันค่อนข้างจะขายหมดอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ การขายเนี่ยครับก็จะมีคนซื้ออยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะกลุ่มคนที่เป็นมีรายได้น้อยนะครับซึ่งมันเป็นกลุ่มที่มีแนวโน้มว่าเงินออมเนี่ยอาจจะค่อนข้างต่ำใช่ไหมครับเราก็เลยกลับไปดูที่โครงสร้างของราคาสลากครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างซึ่งเราก็จะพบว่าปัจจุบันเนี่ยโครงสร้างของราคาสลากจริงๆแล้วครับมันค่อนข้างฟิกอยู่แล้วครับว่าใน80บาทเนี่ยมันจะถูกกระจายไปยังไงบ้างนะครับผมยกตัวอย่างครับว่า ใน80บาทเนี่ยครับอย่างน้อยๆ 60% หรือ48บาทเนี่ยจะถูกเปลี่ยนแปลงไปเป็นเงินรางวัลอยู่แล้วครับตรงนี้แสดงว่าเราไม่สามารถลดได้ใช่ไหมครับ อีกส่วนหนึ่งครับ 23% เนี่ยก็จะต้องถูกนำส่งไปเป็นรายได้ของแผ่นดินนะครับแล้วก็ ไปเป็นค่า ส่วนลดให้ผู้แทนจำหน่ายใช่ไหมคนที่มาเดินขายให้เราหรือว่าค่าดำเนินการของสำนักงานค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ทำให้ราคาของสลากกินแบ่งนะครับมันอยู่ที่80บาทและยากที่จะทำการขยับนะครับเพราะว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย มันอาจจะทำให้ผู้ซื้อหรือผู้ทำให้ผู้ขายหรือว่ามีผู้เสียประโยชน์จากเรื่องนี้ใช่ไหมเราเลยพยายามดูว่าเอ๊ะแล้วเราจะหยิบเรื่องนี้ครับ มาใช้ในการออกแบบเพื่อการออมยังไงใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยครับอาจจะต้องบอกก่อนว่าตัวการหยิบลอตเตอรี่มาเป็นเครื่องมือการออมเนี่ยมันจะมี เคยมีพรรคการเมืองที่นำเสนอแล้วครับว่าเป็นลักษณะของสลากการออมแห่งชาติใช่ไหมครับว่าทุกครั้งที่คุณซื้อเนี่ยจะมีการเก็บรักษาเงินต้นไว้ให้ใช่ไหมครับแล้วก็ในระยะยาวเนี่ยหลังจากที่ผู้ซื้อเกษียณอายุแล้วเนี่ยเงินต้นส่วนนั้นนะก็จะคืนมาให้นะครับซึ่งไอลักษณะของ สลากการออมลักษณะนี้ครับมันเป็นการออกสลากชนิดใหม่ขึ้นมาใช่ไหมครับซึ่ง
อืม
เป็นเหมือนเป็นผลิตภัณฑ์ลอตเตอรี่อีกแบบนึง แต่ว่าจุด ที่ค่อนข้างน่าสนใจในเรื่องนี้ครับคือปัจจุบันเนี่ยรัฐเป็นเจ้าเดียวที่มีสิทธิ์ในการขายลอตเตอรี่ใช่ไหมครับแล้วก็ลอตเตอรี่เนี่ยก็จะสลากหรือลอตเตอรี่เนี่ยครับก็จะค่อนข้างขายหมดในทุกงวด ดังนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยครับร้านมีการออกผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้นหลากหลายรูปแบบเนี่ย
ค่ะ
ก็แปลว่า ผู้ซื้อเนี่ยครับ ก็จะต้องมีแนวโน้มที่จะซื้อเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมเพราะว่ามันยังเป็นความต้องการของตลาดแล้วก็การซื้อเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มรายจ่ายให้กับผู้ซื้อโดยทันทีโดยอัตโนมัติถูกไหมครับ ตรงเนี้ย ในเชิงข้อเสนอเนี่ยครับเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นข้อเสนอที่ดีที่สุดเนี่ยเราอาจจะ เป็นไปได้ไหมว่าเป็นการเลิกขายหรือลดจำนวนการขายแต่ผมคิดว่ามันไม่สอดคล้องกับพฤติกรรมของคนนะครับว่าที่จะ ยกเลิกการขายลอตเตอรี่หรือว่าลด เราเนี่ยก็เลยพยายามลองนึกเอ๊ะ จากสถานการณ์แบบนี้ข้อจำกัดแบบนี้ เราสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วก็สร้างเป็นข้อเสนออะไรได้บ้างใช่ไหมครับ ถึง ตรงนี้ครับทาง
ค่ะ
ทีมก็เลยลองคุยกันว่า ถ้าการที่เราจะออกแบบตัวลอตเตอรี่ขึ้นมาใหม่เนี่ยครับเราควรจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับอย่างที่หนึ่งเนี่ยเราก็เลยมองว่า
อืม
เราน่าจะไม่ต้องมีการออกสลากใหม่นะครับเพราะว่าการออกสลากใหม่เนี่ยมันเป็นการพูดในอีกนัยยะหนึ่งก็คือเป็นการออกผลิตภัณฑ์เพื่อการพนันอีกรูปแบบหนึ่งถูกไหมครับ
อ่า
อย่างที่สองครับเราน่าจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนเนี่ยครับซื้อสลาก ในราคาที่ใกล้เคียงกับปัจจุบันครับ ซึ่ง
อืม
ตรงนี้หมายถึงว่าเราอาจจะใช้ช่องว่างบางอย่างที่อยู่ในตลาดปัจจุบันโดยเฉพาะช่องว่างของราคาครับที่ปกติหน้าตั๋วมันอยู่ที่80ถูกไหมครับ
อ่า
แต่ว่าที่แผงที่เราเดินไปซื้อเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่100หรือ110บาทใช่ไหมครับและถ้าเราสามารถเปลี่ยนส่วนต่างตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
มาเป็นเงินออมได้ ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นหัวใจสำคัญครับที่รัฐเนี่ยสามารถ
อืม
หยิบเอาช่องว่างตรงนี้ มาเป็นเงินออมให้กับพี่น้องประชาชนได้ครับผมซึ่งการทำแบบนี้ครับ จะทำให้รัฐบาลเนี่ยยังคงมีรายได้เท่าเดิมถูกไหมครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปแตะต้องที่ราคา80บาทแรกใช่ไหมครับในทางกลับกันครับเรายังคงสามารถ ทำให้ประชาชนมีเงินออมเพิ่มขึ้นได้โดยการนำส่วนต่างเนี่ยแหละครับระหว่าง80บาทกับ100หรือ105บาท ที่เราได้นำเสนอเมื่อกี้
อืม
มาเป็นเงินออมให้กับพี่น้องประชาชนครับผม
ค่ะ แต่ตรง
อันนี้ก็เลยจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียครับ
อืม ค่ะไอเดียตรงนี้น่าสนใจมากนะคะแต่ตรงช่องว่างระหว่าง80ถึง105บาทที่ตอนนี้เนี่ยคือจริงๆหลักการเนี่ยมันก็ควรจะต้องขาย80ถูกไหมคะแต่ว่าเราขาย 80ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าตรงส่วนต่างมากกว่า80บาทนี่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เนี่ยมันคือตรงไหนมันไปอยู่กับใครแล้วจะดึงออกมาตรงเนี้ยบริหารเป็นเงินออมได้ยังไงตรงนี้มันจะมีปัญหาไหมคะ
ครับผม จริงจริงๆแล้วเนี่ยครับอาจจะต้องบอกว่า ทิศทางของสิ่งที่กองสลากกำลังพยายามทำในปัจจุบันนะครับคือการพยายามปรับรูปแบบของสลากที่เป็นกระดาษถูกไหมครับให้กลายเป็นสลากออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งการปรับเป็นสลากออนไลน์เนี่ยค่อนข้างเป็นทางออกของเรื่องนี้ครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
จะทำให้รัฐเนี่ยสามารถเลือกที่จะขายสลากส่วนมากเนี่ยไปในตลาดผ่านช่องทางออนไลน์และ สิ่งที่รัฐอาจจะต้องทำอย่างหนึ่งก็คือว่าปรับเพิ่มตัวราคาสลากต่อใบนะครับที่ปกติอยู่ที่80บาทเนี่ยเพิ่มเป็น100หรือ105บาทนะครับ
อืม
การปรับเพิ่มในราคาต่อใบไปเลยเนี่ยโดยที่เราจะกำหนดสัดส่วนว่า จาก80ไปจนถึง105บาทตรงนี้จะถูกเป็นเงินออมอัตโนมัติแล้วก็โอนกลับไปให้ในบัญชีผู้ซื้อนะครับบัญชีการออมของผู้ซื้อสลากใบนั้นๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งวิธีการนี้ครับก็ส่วนหนึ่งก็คือการตัด พ่อค้าคนกลางของระบบออกไปใช่ไหมครับ
อ่า
ซึ่ง ผมเข้าใจว่ารัฐบาลหรือคนทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการให้มี กลุ่มคนหรือพ่อค้าคนกลางเนี่ยเข้ามาทำกำไรจากเรื่องนี้ใช่ไหมอย่างที่เรารู้กันเพราะว่าการจำหน่ายสลากเกิน80บาทเนี่ยผมก็เข้าใจว่ามันผิดกฎหมายใช่ไหมครับ
ค่ะ
การใช้ช่องทางออนไลน์เนี่ยน่าจะเป็นวิธีสำคัญครับเป็น keyword สำคัญเลยและการที่จะทำให้รัฐเนี่ยสามารถเก็บส่วนต่าง25เนี่ยมาเป็นเงินออมของประชาชนได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคือที่มีการถามกันเยอะครับว่าแล้วคนจะยอมจ่ายไหมนะครับ
อ่า
อาจจะต้องบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยครับ ที่ขายอยู่ใบละ105บาท นะครับมันก็ยังขายหมด อาจจะต้องบอกอย่างนี้ก็ยังมีการขายได้ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าทั้งหมดอยู่ในระบบออนไลน์แล้วก็ส่วนมากเนี่ย
เออ ค่ะ
ก็เป็นราคาพื้นฐานที่105บาทอยู่แล้วเนี่ย ก็จะทำให้พ่อค้าคนกลางบวกราคาเพิ่มได้ยากอีกเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เลยเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยในการเก็บสะสมเงินออมได้ครับผม
อืมค่ะดังนั้นตรงนี้นี่ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะคะที่น่าสนใจก็คือปรับให้สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการออมอย่างหนึ่งด้วยนะคะไม่แน่ใจว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาเคยมีการใช้โมเดลมีการใช้รูปแบบนี้มาก่อนไหมคะ
จริงๆที่ทีมวิจัยเคยศึกษากันมาครับส่วนมากจะยังไม่ค่อยเห็นนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าในหลายๆประเทศนะครับตัวสลากหรือตัวลอตเตอรี่เนี่ย มันจะมีผู้ให้บริการหลายเจ้าครับผมหรือว่าตัวหน่วยงานออกสลากเองเนี่ย
อืม
จะมีผลิตภัณฑ์หลายแบบ ครับผมซึ่งการที่มีผลิตภัณฑ์หลายรูปแบบมีคนขายหลายเจ้าเนี่ยมันจะทำให้ตัวของราคาผลิตภัณฑ์เนี่ยครับ มันสะท้อนความต้องการของคนซื้อ จริงๆนะครับคือไม่สามารถขายแพงจากที่กฎหมายกำหนดได้เพราะว่าถ้าชนิดหนึ่งเนี่ยขายแพงขึ้นใช่ไหมครับคนก็จะเปลี่ยนไปเล่นชนิดอื่นๆแทนนะครับแต่สถานการณ์บ้านเราครับอาจจะมีความต่างตรงที่ว่า ผู้ขายสลากกินแบ่งและก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสลากกินแบ่งเนี่ยครับมันมีเพียงชนิดเดียว ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยเป็นสถานการณ์หรือเป็นบริบทที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับในแต่ละประเทศครับผม
อืมค่ะดังนั้นในสถานการณ์ของบ้านเราเนี่ยการจะผลักดันเรื่องนี้เนี่ยมีแนวคิดแบบนี้เนี่ยต้องเริ่มจากจุดไหนที่ใครแล้วก็จะผลักดันไปเนี่ยมองเห็นว่ามันมีความท้าทายหรือว่าอาจจะมีข้อจำกัดตรงไหนบ้างไหมคะ
จริงจริงๆแล้วอะครับตัวแนวคิดนี้ครับมันอยู่บนเบสของเรื่องอยู่บนพื้นฐานของการ ปรับรูปแบบการขายสลากไปเป็นสลากออนไลน์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่ง ตัวการปรับไปเป็นสลากออนไลน์เนี่ยครับถ้าเราดูทิศทางหรือแนวโน้มของกองตลาดปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างสอดคล้องนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัว สลากกินแบ่ง L6 N3 อันนี้เป็นของใหม่เลยที่รัฐบาลออกมา L6 คือลอตเตอรี่6หลักนะครับแล้วก็ N3 คือ number 3ตัวหรือหวย3หลักนะครับ
อืม
ทั้งสองรูปแบบนี้เขาก็เน้นที่จะขายในรูปแบบออนไลน์อยู่แล้วครับดังนั้นเนี่ยแปลว่าข้อเสนอเนี่ยค่อนข้างมีความสอดคล้องและเป็นไปในทิศทางเดียวกับรัฐครับผม
อืม
ประการถัดมาครับเรื่องของผู้ค้าสลากรายย่อยใช่ไหมครับว่ามันจะไปเป็นการเบียดบังอาชีพไหมหรือว่าเป็นการไปทำให้เขาเสียรายได้ไหมนะครับ
ค่ะ
ถ้าเรากลับมาพิจารณาที่ต้นทุนที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับว่าตัว ราคาของหวย80บาทเนี่ยครับมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับ มันยังคงสัดส่วนที่เป็นนำเข้าของรัฐสัดส่วนการบริหารจัดการและที่สำคัญที่สุดครับสัดส่วน สำหรับผู้ค้ารายย่อย ดังนั้นเนี่ยแปลว่าผู้ค้ารายย่อยครับก็ยังสามารถที่จะ ได้รับเปอร์เซ็นต์จากการขายหวย80บาทอยู่นะครับซึ่งก็คล้ายกับระบบปัจจุบันที่ผู้ขายเนี่ยมาขายใน แพลตฟอร์มออนไลน์อย่างเช่น แอปเป๋าตังเป็นต้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับถ้ากรณีตลาดหรือว่าสังคมเนี่ยยังมีความต้องการในหวยที่เป็นกระดาษครับไม่ได้อยากเป็นออนไลน์นะครับยังอยากมีการเดินขายหรือว่าซื้อของและได้จับใบกระดาษจริงๆเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยปัจจุบันกองสลากก็มีเทคโนโลยีที่เรียกว่าสแกนเก็บครับ คือเมื่อเราซื้อลอตเตอรี่มาเนี่ยถ้าเรากลัวลอตเตอรี่เราหายใช่ไหมครับแล้วก็มือถือมาสแกนใน
ค่ะ
QR code ในใบนั้นนะครับแล้วก็ระบุชื่อเราลงไปนะครับต่อให้ใบเราหายเนี่ยแต่ว่าตัว
อา
digital footprint ตรงนั้นนะครับก็ยังสามารถใช้ในการขึ้นเงินรางวัลได้
อืม
นั่นแปลว่า เราก็ยังสามารถ adapt ตัวแนวคิดตรงนี้ครับ เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการ ออกแบบนโยบายได้ด้วยนะครับเพราะว่าทิศทางของกองสลากทั้งเรื่องของการสแกนเก็บทั้งเรื่องการเปลี่ยนเป็นรูปของสลากออนไลน์นะครับ ก็เป็นไปในทิศทางนี้อยู่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็สอดคล้องครับผม
ค่ะตรงนี้นี่พอมีการประเมินไหมคะว่าถ้าเราใช้แนวคิดนี้เนี่ยจะทำให้คนไทยมีเงินออมมากขึ้นเท่าไรยังไงบ้างน่ะค่ะ
จริงๆแล้วถ้า เราทำการประเมินง่ายๆนะครับว่าถ้าตามตัวเลขเนี้ยครับ มันน่าจะต้องมีการสร้างเงินเก็บให้กับพี่น้องประชาชนครับอย่างน้อยๆประมาณ 5,000 ล้านบาทต่อเดือน ถามว่าตัวเลขเนี้ยครับมันมาได้ไงนะครับตัวเลขเนี้ยมันมาจากการที่เรามองว่า
อืม
ทุกงวดเนี่ยครับสลากกินแบ่งมันมีการออกอยู่แล้วครับ100ล้านใบใช่ไหมครับพิมพ์ออกมาในแต่ละเดือนซึ่ง เท่ากับว่า1เดือนเนี่ยก็จะมีสลากทั้งหมด200ล้านใบ200ล้านใบเนี่ยครับ มันจะเป็นเงินออมให้พี่น้องประชาชนอย่างน้อยๆเนี่ย ใบละ25บาทตามส่วนต่างของราคาจาก80ไปเป็น105บาทใช่ไหมครับซึ่งเมื่อเราคูณกันมาเนี่ยแสดงว่าทุกปีทุกเดือนที่ผ่านไปนะครับ
ค่ะ อืม
มันจะมีเงินออมที่ถูกส่งตรงไปยังบัญชีของแต่ละคนเนี่ยอย่างน้อยๆเป็นเงิน 5,000 ล้านบาทนะครับแต่ถ้าเราซูมกลับมาดูในระดับ
อือ
ประชาชนบ้างนะครับว่า
อืม
ถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยครับซื้อแค่4งวด ไปในทุกงวดทุกเดือนเนี่ยเราก็ซื้อไปเรื่อยๆถูกไหมครับอย่างน้อยๆเนี่ยสิ้นปีเนี่ยเขาจะถูกได้รับเงินออมขึ้นมาทันทีเลย 2,400 บาท นะครับซึ่งปกติไอ้
อา
2,400 บาทเนี่ยไปไหนครับอาจจะไปที่ค่าจัดการคนกลางนะครับที่ ได้เงินส่วนนี้ไปแต่มาตรการตัวนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งที่เราพยายามโอนเงินในส่วนนี้กลับมาให้อยู่ในบัญชีเงินฝากของพี่น้องประชาชนครับ
อืม
แล้วในระยะเวลาที่ผ่านไปเนี่ยครับ อย่างน้อยๆ30ปีจนเขาเกษียณเนี่ยมันก็จะเป็นเงินสะสมประมาณ 110,000 บาทนะครับโดยที่เงินต้นที่เขาจ่ายจริงๆเนี่ยมันอยู่แค่ 72,000 บาท ตรงนี้เพราะอะไรครับเพราะว่า ดอกเบี้ยทบต้นใช่ไหมครับที่เขาเก็บในแต่ละเดือนเหมือนมีการบังคับออมไปเรื่อยๆนะครับปกติเขาอาจจะต้องไปธนาคารเพื่อออมแต่นี้มันกลายเป็นว่าเขาซื้อลอตเตอรี่ที่หน้าบ้านของเขาเนี่ยแหละครับหรือในแอปเป๋าตังของเขาเนี่ยทุกครั้งเขาก็จะได้รับเงินออมนะครับแล้วก็ สะสมไปเรื่อยๆจนเขาเกษียณครับผม อันนี้ก็เป็นภาพหนึ่งเช่นกันครับ
ค่ะ อืมค่ะพอจะเห็นภาพแล้วทีนี้แสดงว่าเงินตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าโอนคืนเข้าไปในบัญชีแล้วเนี่ยมันต้องเป็นเงินออมในระยะยาวคือไม่ใช่โอนเข้าบัญชีแล้วเอาไปจับจ่ายใช้สอยเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ คือในส่วนนี้ครับ เป็นคล้ายๆขั้นตอนนะครับ เป็นหรือเป็นระบบในการช่วยหาเงินออมให้กับประชาชนใช่ไหมเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือหรืออีกหนึ่งวิธีการในการช่วยหาเงินออมให้ประชาชน แต่ว่า อีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็ต่อไปอาจจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งหรือเล่าให้ฟังกันอีกครั้งนะครับ คือการทำบัญชีการออมส่วนบุคคลนะครับ หรือตัว individual saving account ซึ่งตัวนี้จะเป็นการออกแบบระบบว่าการออมของพี่น้องประชาชนในแต่ละช่องทางเนี่ยครับปลายทางแล้วมันควรถูกเก็บไว้ที่ไหน
อืม
แล้วเงินที่ถูกเก็บเนี่ยครับมันควรมีการออกแบบยังไง
อืม
เพราะว่ามันจะมีดีเทลว่ามีรายละเอียดในลักษณะว่าเงินที่เก็บเนี่ยครับต้องเก็บกี่ปีถึงถอนได้ หรือถ้าจะถอนเนี่ยมันถอนได้มากน้อยแค่ไหนตามความจำเป็นใช่ไหมครับรวมไปถึง
อืม
ในระยะยาวแล้วเนี่ย30 ปีเงินในบัญชีเนี้ยมันควรถูกจัดการลงทุนแบบไหน ครับผมอันนี้เป็นอีกส่วนที่สำคัญหรือเป็นกลไกสำคัญเลยครับที่จะทำให้เงินฝากเงินเก็บของพี่น้องประชาชนเนี่ยครับมันงอกเงยแล้วก็มีปริมาณที่เพียงพอในระยะยาวนะครับรวมถึงสามารถใช้เป็นช่องทางที่รัฐสามารถจ่ายเงินสนับสนุนในแต่ละปีได้นะครับซึ่งจะทำให้พอคนคนนั้นเกษียณเนี่ยครับเขาก็สามารถเอาเงินตรงนั้นเนี่ยออกมาใช้แทนเงินบำนาญได้นะครับ
อืม อืม
อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับผม
ค่ะโอ้ก็เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะวันนี้ลงรายละเอียดกันเกี่ยวกับเรื่องของรูปแบบการออมอีกรูปแบบหนึ่งให้คนไทยเนี่ยมีเงินออมในระยะยาวมองไปถึงยามเกษียณเลยนะคะด้วยการที่เอาเรื่องของเงินจากสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมาปรับให้เป็นเครื่องมือหนึ่งในการใช้ในการออมก็เห็นแนวคิดนี้แล้วก็เห็นภาพออกแล้วนะคะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วก็การจัดการรูปแบบเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้มีเครื่องมือในการออมอีกรูปแบบหนึ่งว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะทีนี้ประเด็นเรื่องของเงินออมของคนไทยเนี่ยตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะเราติดตามกันมาโดยตลอดเนอะว่าจริงๆแล้วนี่คนไทยเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการจัดการเรื่องของเงินออมยามเกษียณในปีนี้เนี่ยสถานการณ์การออมเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆจริงๆ ถ้าเป็นคำนิยามสั้นๆนะครับที่หลายท่านหรือว่าคนที่ติดตามเรื่องนี้หลายๆคนได้ยินอยู่แล้วก็คือว่าสถานการณ์ของคนไทยเนี่ยจะเป็นลักษณะของการแก่ก่อนรวยใช่ไหมครับว่าเงินออมยามเกษียณของคนโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่เพียงพอนะครับแล้วก็ตัว
อืม
บัญชีการออมที่มีจริงๆของคนเนี่ยส่วนมากครับก็จะไปอยู่กับกลุ่มคนที่ทำงานประจำใช่ไหมครับที่ระบบเนี่ยเขาอยู่ในมาตรา33เป็นลูกจ้างแล้วก็มีการสมทบอยู่แล้วทุกเดือนนะครับแต่ว่าคนที่ทำงานเป็นลูกจ้างประจำนะครับหรือว่ามีกองทุนสมทบโดยอัตโนมัติเนี่ยมันเป็นคนส่วนน้อยของประเทศนะครับสัดส่วนอาจจะยังไม่ถึงครึ่งของประเทศด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนมากนะครับเราอาจจะยังกล่าวได้ว่าคนส่วนมากในสังคมเนี่ยยัง ไม่ได้มีรูปแบบหรือว่าระบบการออมที่ชัดเจนนะครับแม้รัฐจะมีความพยายามในการตั้งกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่า เอกชนมีกองทุน RMF หรือ SSF ขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ว่าตรงนี้ยังไม่สามารถเข้าถึง พี่น้องประชาชนได้มากนักนะครับซึ่งตรงนี้ทาง TDRI เนี่ยก็ พยายามทำความเข้าใจครับเกี่ยวกับพฤติกรรมการออมใช่ไหมครับแล้วก็พยายามเข้าใจครับว่ามี bias หรือมีอคติเชิงพฤติกรรมอะไรที่จะส่งผล ต่อการเลือกตัดสินใจเข้ากองทุนการออมพวกนี้ครับแล้วก็ตรงนี้ต่อไปคิดว่าอาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ได้มาเล่าเหมือนกันว่าเรามีแนวทางหรือวิธีการยังไงที่จะปรับมุมคิดปรับพฤติกรรมเล็กน้อยของคนเนี่ยครับให้สามารถมีการออมเพิ่มมากขึ้นได้ในแต่ละช่วงวัยของชีวิตนะครับ
อืม
ครับผม
ค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจำเป็นเลยนะคะก็คือถ้าเกิดเราไม่มีการออมหรือว่าไม่ได้คิดไปคิดอีกทีหนึ่งตอนที่เราแก่แล้วเนี่ยกำลังผ่อนลงรายได้น้อยลงนี่ก็คืออาจจะ
ได้ครับ จะออมไม่ทันเนาะ
เรียกได้ว่า ออมไม่ทันออมไม่ทันจริงๆนะคะดังนั้นเรื่องของการ
ใช่ครับผม
จัดการการออมนี่คุยกันมาโดยตลอดแล้วก็คงจะได้ติดตามกันต่อเนื่องนะคะว่าจะมีวิธีการหรือว่ารูปแบบในการจัดการให้คนไทยเนี่ยมีเงินออมอย่างไรวันนี้เราคุยกันกับอีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของการปรับให้สลากเนี่ยมาเป็นเครื่องมือหนึ่งในการออมนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าไว้คุยกันต่อนะคะ
ครับ ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้คุยกันประเด็นเรื่องของการยกเครื่องเรื่องสลากสู่เงินออมยามเกษียณนะคะจากคุณชาครเลิศนิทัศน์ค่ะนักวิจัยด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงของ TDRI นะคะคุณชาครก็ติดตามเรื่องนี้ประเด็นเรื่องของการออมของคนไทยสถานการณ์แล้วก็เรื่องของรูปแบบการจัดการการออมนี่มีหลายแบบนะคะแต่ว่ารูปแบบไหนนี่ควรจะนำมาใช้แล้วก็จะผลักดันกันอย่างไรนี่เราคงจะได้ติดตามไปเรื่อยจากทาง TDRI นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณคุณผู้ฟังสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ